มาต่อกันที่คนร้ายนะคะบุกยิงหนุ่มก่อสร้างเสียชีวิตคาที่ค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทธวัชชัยสิงห์พิทักษ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ได้รับแจ้งมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าร้านในหมู่บ้านวังทองหนึ่ง จึงรายงานให้พันตำรวจเอกอนินทร์ศรีสันพาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้รับทราบ ก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีในที่เกิดเหตุบริเวณหน้าตึก ซึ่งกำลังมีการก่อสร้างอยู่นั้น พบศพเป็นชาย สวมเสื้อกีฬาสีแดง นุ่งกางเกงกีฬาสีเทา นอนหงายจมกองเลือด ทราบชื่อต่อมาคือนายธนากรชมชื่น หรือวันพิกุลทอง อายุ ยี่สิบสาม ปี บ้านอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลพิกุลทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ที่บริเวณท้ายทอยถูกอาวุธปืนลูกกรด ยิงเข้าหนึ่งนัด กระสุนฝังใน จากการสอบถามเพื่อนคนงานด้วยกันทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นคนงานก่อสร้างมาทำการซ่อมแซมปรับปรุงตึกที่เกิดเหตุ โดยก่อนที่จะถูกยิงนั้นนายธนากรได้บอกว่าจะลงมาหยิบวาล์วน้ำที่ชั้นล่าง ต่อมาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จึงได้ลงมาดูก็พบว่านายธนากรนั้นถูกยิงเสียชีวิต และไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งคาดว่ามือปืนนั้นอาจจะดักอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ส่วนสาเหตุนั้นน่าจะมาจากเรื่องที่นายธนากรนั้นไปมีเรื่องชกต่อยกับคู่อริเก่า เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุให้ถูกตามมาล้างแค้นดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสืบสวนหามือปืนรายนี้เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เคนะ กิฟมา รับกินเลยนะ ไอเก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนให้ตำรวจ
เรายังไม่